นี่ใช้ภาษา Python เขียนเอาครับ Gmail ทำไมเป็น Gmail Gmail เป็นของ Google ครับ นะ YouTube ก็เป็นของ Google YouTube ก็เป็นเว็บไซต์ เป็นบริษัทย่อยของ Google เข้าใจไหมครับนะนั้น Gmail ทำไมต้องเป็น G G ก็มาจาก Google นี่ครับเนี่ย Google นี่เป็นบริษัทลูกของเขาเท่านั้นครับ
แล้ว Hotmail ครับเป็นของใคร
Hotmail เป็นของเก่าครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นของใครแต่ไม่ใช่ของ Google ครับ
Yahoo ครับ Yahoo ก็เป็น
Yahoo ก็ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวนี้คนเขาไม่ค่อยใช้แล้วครับใช้น้อยมาก Hotmail คนใช้น้อย Yahoo ก็ใช้น้อยเหตุผลเพราะความปลอดภัย มันแฮ็กง่ายมันอะไรง่าย เขาก็พยายามปรับปรุงก็เหมือนกับ Windows 7 Windows 8 ปัญหามันคืออะไรแฮ็กง่ายครับ เราใส่รหัสไว้มันยังมีคนมาเปิดได้เหมือนเดิมอีกเขาก็มาแกะ
Hotmail นี่มันเป็นของไอ้ Microsoft นะครับ
อันนี้ผมไม่มั่นใจที่พูดนี่คือไม่มั่นใจแต่รู้ก็คือว่า Gmail เป็นของ Google YouTube ก็เป็นเว็บไซต์ชนิดหนึ่งเหมาะสำหรับวิดีโอเอาขึ้น YouTube YouTube เป็นของ Google Gmail เป็นของ Google นะ นี่ Gmail
แล้วไลน์ล่ะครับ
Line นี่เป็นของบริษัทต่างหากครับแยกกันผมไม่มั่นใจอันนี้
อ๋อมันเป็นแอปพลิเคชันแล้วครับ
ใช่เป็นแอปพลิเคชันครับเป็น โปรแกรมสำเร็จรูปผมไม่มั่นใจเป็นของบริษัทไหนนะ อันไหนที่ไม่มั่นใจไม่มั่นใจเพราะว่าเทคโนโลยีมันเจริญมันเปลี่ยนเร็วมากครับเดี๋ยวก็บริษัทนั้นมาซื้อบางทีก็ โอนกิจการ คนไหนเงินเยอะก็ซื้อมาเนี้ย มันก็จะเปลี่ยนเจ้าของอยู่เรื่อยฝรั่งเขาจะมีซื้อหุ้นซื้ออะไรใช่ไหมครับเขาจะไม่ทำงานคนเดียวเขาถึงเจริญเร็วเขาอ้าวใครจะมาร่วมลงทุน มาถือหุ้นเขาก็ได้เงินทุนเยอะเขาไปลงทุนเพิ่มครับเขาจะไม่ทำเองนะ โอเคครับ Gmail Electric Mail นะจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะโอเคครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียน เป็น detail ครับ เป็น detail detail ก็คือ everything you need to know everything ความหมายการศึกษาขอบข่ายของการศึกษา What the meaning of education what the meaning of education and scope you say outline scope or outline เราจะเรียนความหมายมันหมายอะไรหมายถึงอะไรการศึกษาเนี่ยทำไมเราต้องมีการศึกษา ใช่ไหมครับ ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญานี่พุทธเจ้าสอนแค่นี้การศึกษาในศาสนาพุทธสอนแค่นี้แต่ต้องเข้าใจว่ามันสัมพันธ์กันยังไงศีลคืออะไร สมาธิคืออะไรปัญญาคืออะไร ต้องเข้าใจว่ามันสัมพันธ์กันยังไง พุทธเจ้าสอนเนี่ยสอนเรื่องตั้งแต่วินัยครับ คนเราจะข้ามมานี้ได้มันต้องผ่านวินัยก่อนเข้าใจไหม คนที่ทำอะไรได้สำเร็จ ได้ดีเยี่ยม คนนั้นมีวินัยสูงมากครับ นะอ่านหนังสือถ้าไม่จบบทนี้ไม่ลุก ถ้าวินัยมีจบถ้าไม่มีวินัยแป๊บเดียวก็ วางและหลับแล้วครับ
ก็ไม่รู้เลยครับนอนไปเลยครับ
ใช่หลับเลยครับนั้นศีลก็คือวินัย สมาธิคือความตั้งมั่นของจิตเราอะ เราจะทำอะไรมันมั่นไหมมั่นคงไหม ปัญญาเกิดอะไรนี้ครับและปัญญาที่พระพุทธเจ้าพูดเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้ แต่ความรู้เป็นส่วนหนึ่งของปัญญาแล้วจะมาอธิบายอ่ะโอเคนะ ทุกคนผมไม่มีรายชื่อเลยเนาะ
รายชื่อ
ผมจะอธิบายทีหลังแต่ผมอยากจะรู้ก่อนว่า พวกเราเนี่ย นิยามความหมายความรู้กับปัญญาได้ไหม พูดถึงปัญญา ภาษาอังกฤษค่อยพูดทีหลัง อธิบายได้ไหมไม่ต้องกลัวครับอธิบายสั้นๆถ้าคนเข้าใจนะไม่ต้องพูดยาวครับพูดสั้นๆชัดเลยครับ
เป็นความรู้พร้อม
ครับ เอาความรู้ก่อนความรู้คืออะไร
ความรู้ก็เป็นสิ่งที่เราได้จากการเรียนรู้โดยทั่วๆไป
ครับ
แต่ว่าปัญญาจะเป็นลักษณะของความรู้พร้อมคือประกอบด้วยเหตุผล ประมาณนี้หรือเปล่า
โอเคเอาครับอาจารย์อยากฟังทุกคนเอาทีละรูปเนาะ ไม่ผิดไม่ถูกนะ ไม่ผิดไม่ถูกนะอ่ะนิมนต์อาจารย์ครับ
ครับผม
อะไรก็อธิบายไปความรู้
ความรู้คือความเข้าใจครับ
ความรู้คือความเข้าใจ
ครับผมคือ ปัญญานี่ก็คือความเข้าใจกับความรู้อีกครับ
เราเข้าใจกับความรู้อีกโอ้แสดงว่าปัญญานี้เป็นบิดาของความรู้
ครับ ครับปัญญาคือความรู้
โอ้ปัญญา
เอ้ย
ฮะ
อธิบายใหม่ครับผมไม่เข้าใจความ
อ๋อโอเคโอเค
ความรู้กับปัญญาใช่ไหมครับ
ครับ
ความรู้คือความเข้าใจครับ
ความรู้คือความเข้าใจ
ปัญญาก็คือความเข้าใจกว่าความรู้อีกครับ
อ๋อปัญญามันคือ เข้าใจมากกว่าความรู้อ๋อ
ครับผม
<laughs> ปัญญาคือเข้าใจบวกเข้าใจ
ครับผม
โอเคครับไม่ผิดไม่ถูกนะฟังไปก่อนแล้ว
เป็นแต่ไม่เข้าใจ
ความรู้ก็คือแบบข้อมูลที่มีอยู่ครับ
ครับ
ข้อมูลที่เรามีส่วนปัญญาก็คือแบบ
ครับ
เราจะเอาข้อมูลที่เรามีไปใช้ยังไงอย่างเงี้ย
ใกล้เคียงแล้ว ใกล้แล้วเดี๋ยวผมอธิบายแล้วก็แป๊บเดียวนะอันนี้เสียงเข้าวิดีโอมันนะเอาทีละลูก ไม่ผิดไม่ถูกก็ว่าไปเราไม่ต้องกลัวว่าคนอื่น
ปัญญา
จะคิดว่าเรายังไง เอาความรู้ก่อนครับ
ความรู้ก็คือความที่เรารู้ เกี่ยวกับ การที่เราเรียนมา
ความรู้คือเรารู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนมาปัญญาแหละครับ
ปัญญาก็คือ ความที่ว่า ความที่เรามีปัญญาก็คือความที่ เรา ว้า
<laughs> เอาอธิบายไป อ่ะพอยัง พอแล้วนะอ่ะนิมนต์ครับไม่ต้องกลัวว่าผิดถูกครับผมไม่ต้องกับผมอยากจะรู้ว่าพวกเราเข้าใจแค่ไหนแค่นั้นเองอ่ะ
เอาความรู้นะครับ
เอาความรู้
ความรู้คือสิ่งที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก
คืออะไร นั่นเอง
จนถึงปัจจุบันตอนโต
ครับ
ปัญญาก็คือความคิดที่เราแตกแขนงออกมาจาก ความรู้ ที่มันตั้งแต่สะสมตั้งแต่ตอนเด็กถึงตอนโต
สรุปก็คือปัญญาเป็นประสบการณ์
ครับ
โอเคโอเคอาจารย์นิมนต์ครับ
ความรู้รู้ในตัวของเราเองว่ากำลังทำอะไร
รู้อันนั้นเป็นสติใช่ไหม
ครับ เป็นสติ
<laughs> อะไรปัญญาอะไร
ส่วนปัญญา เกิดจากความคิดหรือเกิดจากความรู้ที่เราได้ประสบพบเจอต่างๆเป็นปัญญา
โอเคอ่ะนิมนต์ครับอาจารย์ อย่าเพิ่งหลับครับ
ความรู้
ความรู้คืออะไร
ความรู้คือข้อมูลใน ข้อมูลดิบ ปัญญาก็คือ ไอ้ ความคิดที่ไตร่ตรองมาแล้ว
ความรู้ ความคิดที่แตกต่างไม่เป็นไรครับอ่ะ นิมนต์เลยครับอะไรก็ได้ครับไม่ผิดไม่ถูกครับ
ความรู้
ที่
คือสิ่งที่เราสามารถ เรียนรู้ได้ จากหลายๆด้าน ปัญญาคือสิ่งที่ ปัญญาคือสิ่งที่
อธิบายยากใช่ไหมที่จริงไม่ยากครับ
ปัญญา
ใช่
สิ่งที่เรานำไปใช้ได้คิดไตร่ตรองให้ดี
ใกล้เคียงใกล้เคียง ใกล้เคียงที่ว่านำไปใช้ให้ได้นี่คือใกล้เคียงแล้ว โอเคเนาะโอเคแล้วเอาไม่ชีครับ
ความรู้คือรู้จากสัญญาการคิดอ่านพูดเขียนทุกอย่างก็เป็นความรู้
ครับแล้ว
ปัญญาอยากยกตัวอย่าง ความรู้สึกจริงที่อย่างรู้เกิดขึ้นในใจของเราพี่ชีจะยกตัวอย่างการปฏิบัติ ได้ไหมคะสมมติว่าเราปฏิบัติอยู่มันเกิดอะไรขึ้นที่กายก็ตาม ที่ไปอย่างรู้ก็คือปัญญาของเราว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยคืออะไรเหตุคืออะไร ประมาณนี้
โอเคครับอยากฟังทุกคนครับ เพราะวันนี้เลิก12 โมงใช่ไหมเราเลิกก่อนเที่ยง
11 โมงครับ
11 โมงเลิก11 โมงเหรอ
ความรู้คือ การแสวงหาความรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ได้รับรู้
ครับ
ปัญญาคือการคิดสติ
อืม
การคิดจะพูดจะทำ
อืม อืม
ต้องใช้ปัญญานำ
อืม
ครับ
อาจารย์นิมนต์ครับความรู้
ความรู้ของผมคือ สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ครับไม่มีที่สิ้นสุดครับ
ครับ ครับ
ปัญญาก็คือความฉลาดอันเกิดจากการเรียนรู้และคิดครับคือรู้ทั้งเหตุและรู้ทั้งผลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
รู้อย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยมีเหตุรู้ทั้งเหตุรู้ทั้งผลอะไรประมาณนี้ครับ เอาตอบ
อันนี้มีพระต่างชาติไหมมีไหม
มีสำเนียง
มาจากฝั่งนู้นใช่ไหมครับโอเคครับความรู้คือ
อันนี้น้องมันนั่งเฉยๆครับ
อันนี้เขาไม่ได้เรียนสาขานี้ครับเขา
อ๋อมาฝั่งใช่ไหมโอเคโอเคเอาละครับ
มาเรียน
ที่ผมพูดเนี่ยผมถามไม่ใช่อะไรครับถ้าพวกเรา มีความรู้ด้านภาษาดี พวกเราจะมีองค์ความรู้อะไรต่างๆมากมายเราต้องยอมรับบางเรื่องฝรั่งเก่งกว่าเรานะครับ เข้าใจไหม เก่งกว่าเราแม้กระทั่งพระไตรปิฎกเราไปแปลเข้ามานะครับพระพุทธประวัติเนี่ยอะไรแต่เกี่ยวกับธรรมะเราไปแปลเข้ามานะ ใช่ไหมไปแปลที่ฝรั่งเขาบันทึกไว้หรือที่พระพม่าบ้างพระศรีลังกาบ้างพระอินเดียบ้างเป็นภาษาอังกฤษเขามาแปลเป็นภาษาไทย เขาอธิบายง่ายๆครับอ้าวตั้งใจฟังนะครับ ความรู้ คืออะไร แค่นี้ความหมายว่า what is ความรู้ก็คือ สิ่งที่บอกเราว่ามันคืออะไร เข้าใจไหม อันนี้คือโปรเจคเตอร์ อันนี้คือกระดานอันนี้คือประตูเป็นความรู้หมดเลยครับ นั่นคอมพิวเตอร์นั่นเครื่องเสียงความรู้หมดเลย ภาษาอังกฤษ what is อะไรที่มันบอกเราว่า what is นั่นก็คือความรู้เข้าใจไหม ศึกษาศาสตร์คือศาสตร์เกี่ยวกับการศึกษานี่ความรู้ what is ภาษาอังกฤษก็สบายแค่นี้ what is มันคืออะไร มันบอกเราได้แค่นั้นว่ามันคืออะไร เป็นความรู้แล้ว ภาษาปัญญาคือ how